สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายกันนะคะ ตัวนี้มือใหม่ก็ทำได้นะ แบบประหยัดริบบิ้นนะ นี่นะคะ แบบนี้นะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นการตัดปลายริบบิ้นนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็ตัวนี้อีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ จะใช้อยู่ที่สองสี เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นแปดเส้น สีละสี่เส้นนะคะ ที่ความยาว สามสิบห้าเซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบเซนติเมตรนะคะ ในแบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาจับริบบิ้นสานเป็นคู่นะคะ นะ ตัวนี้เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่คู่สี่เส้นเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้สีชมพูจะอยู่ด้านบนสีขาวนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะวางสลับด้วยสีขาวจะอยู่ด้านบนสีชมพู แบบนี้นะ คู่ที่หนึ่งจะสวมด้วยคู่ที่สองในลักษณะนี้นะคะ เราจะจับริบบิ้นสลับสีกันในลักษณะนี้นะ นี่นะ คู่ที่สองจะสวมด้วยคู่ที่สาม นี่นะคะ คู่ที่สี่นะ สีขาวจะอยู่ด้านบน สีชมพูนะคะ กดตรงรอยพับนะ จับให้เป็นคู่เลยนะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาคู่ที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นฐานสี่ ริบบิ้นก็จะสลับสีกันในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้านค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะ นี่นะคะ ดูทั้งสี่เส้นนะคะ สี่ด้านของเราเลยนะ กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเป็นคู่แบบนี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังโค้งมานะคะ ในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนกลับไปด้านหลังและกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวฐานนี่นะคะ นี่นะ ตัวฐาน ที่ถัดจากเส้นของเขามานะคะตัวนี้คือช่องเส้นของเขานะถัดมาหนึ่งช่องนะคะหนึ่ง สองนี่นะ แล้วก็ค่อยๆเสียบริบบิ้นลงมาค่ะค่อยๆดึงลงมานะคะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังโค้งมาตามแนวเลยนะคะเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ นี่นะคะช่องถัดมานะ ไล่เรียงกันมาเลยนะคะจากเส้นของเขาคือช่องนี้นะหนึ่ง สองนี่นะคะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่คู่เลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งค่ะ นี่นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคู่นี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปใต้กลีบนี้เลยนะเปิดริบบิ้นขึ้นมาดูได้นะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นตรงตัวฐานนะใต้กลีบนี้เลยนะคะเสียบริบบิ้นลงมาเลย ริบบิ้นจะออกตรงด้านล่างนะคะในลักษณะนี้ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นะ ดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับประตูริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงใต้กลีบนี้เลยนะคะด้านหน้านี้นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ ในแบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งสี่คู่สี่เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จับกลีบให้สวยงามเลยนะคะ จะได้ในลักษณะนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะใช้สกอตเทปนะคะ เทปใสของเรานี่นะ ติดลงไปตรงกลางเลยนะคะ นี่นะเพื่อการริบบิ้นหลุดนะคะ จะได้ในลักษณะนี้ เสร็จแล้วลีก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ นี่นะคะ ลีจะตัดในลักษณะนี้นะ ให้ปลายแหลมด้านนอกนะคะ รับกับกลีบด้านบนแบบนี้นะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ว่าจะตัดในลักษณะไหนนะ นี่นะคะ ตัดแต่งเลย ให้สวยงามเลยนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกผีเสื้อสวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ ด้วยริบบิ้นสองสีนะคะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ